สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนเจ้าหน้าที่ทางฝ่ายเทคนิคนะครับของบริษัท Immune Synergy จำกัดครับ วันนี้จะมาพูดถึงโครงการของทางบริษัทเรานะครับ เป็นโครงการแนะนำเป็นโครงการที่กำลังเปิดรับสมาชิกอยู่ตอนนี้ ครับ เนื่องจากตอนนี้นะครับ ประเทศของเราเนี่ยมี ภาวะ โควิด เป็นช่วงเศรษฐกิจที่มีการเปลี่ยนแปลงในอาชีพของคนเป็นจำนวนมากครับ ทางโครงการของเราก็เลยตั้งใจจะมาช่วยเสริมในเรื่องของรายได้ให้กับเกษตรกรนะครับ โดยผู้ที่มีความสนใจหรือใช้สารเสริมผลิตภัณฑ์ RD2551 อยู่แล้วเนี่ยอยากจะแนะนำให้กับเพื่อนเกษตรกรด้วยกันก็สามารถทำได้นะครับ โดยโครงการนี้นี่ เหมือนออกแบบมา ให้กับทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนสหกรณ์ก็ดี เป็นหมู่บ้าน เป็นผู้ใหญ่บ้าน หรือว่าแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ของทางรัฐนะครับ ก็สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้เช่นกัน โดยสามารถติดตามเงื่อนไขได้ในห้องของสมาชิกครับ ตอนนี้ก็มีผู้ที่สนใจนะครับเข้าร่วมโครงการเป็นจำนวนมากมากขึ้นนะครับ เราเลยแบบ มีการแบ่งห้อง เพื่อความสะดวกในการจัดการนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเข้าร่วมโครงการ หรือการเข้าร่วม Open Chat ซึ่งถ้าเรามีมือถือก็สามารถเข้าร่วมได้เลยครับ หรือว่าถ้าไม่สะดวกอย่างไรเนี่ย สามารถโทรติดต่อได้กับเบอร์โทรด้านล่างได้ครับ สำหรับผู้ที่มีโทรศัพท์มือถือนะครับ ขอเพียงแค่มี LINE นะครับ ก็สามารถ เข้าร่วมโครงการได้เลย เพียงกดไปที่คลิก ตรงเป็นลิงก์ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ จะเป็นลิงก์ที่มีคำว่า LINE เขียนอยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็เรากดเข้าไป ทาง LINE เนี่ยจะพาเราไปในหน้าของการใส่ชื่อเพื่อสมัครสมาชิกครับ การเข้าครั้งแรกนั้นเราจะต้องใส่รูป แล้วก็ชื่อของเราเป็นอันใหม่ เราสามารถ ใส่เข้าไปได้เลยตามใจเราครับ โดยที่มันจะไม่ไปเปลี่ยน ID LINE ของเราอันเก่านะครับ เมื่อใส่ชื่อเรียบร้อย เลือกรูปภาพเรียบร้อยแล้ว เรากดเข้าร่วมนะครับ เราก็จะเข้าร่วมในห้องของโครงการ ทั้งนี้ จะเข้าห้องไหนนั้นก็แล้วแต่สะดวกนะครับ ทางเราจะเป็นคนจัดการให้ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ ครับ ช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษของทางบริษัท Immune Synergy นะครับ ที่ ถ้าท่านซื้อ RD 2551 เนี่ยครับจำนวน 1 ขวด เราจะแถม Immune ให้อีก 1 ขวดเลยทันทีนะครับ ถ้าสั่ง 1 ลังหรือ 12 ขวดเราก็จะแถมให้ 12 ขวดเช่นกันครับ โดยที่อีมูนตัวนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์จากผึ้งนะครับ ที่มีพลังงานสูงมาก แล้วก็จะมี amino acid มีโปรตีนมากกว่า 16 ชนิดอยู่ในนี้นะครับ สามารถช่วยรักษาโรคหืดหอบแล้วก็อื่นอีกมากมาย คุณสมบัติคุณประโยชน์นั้นมากมายทีเดียว อยากให้ทุกๆท่านได้ลองนำไปใช้ดูกันครับ โปรโมชั่นพิเศษ ของทางปีใหม่นี้ครับจากบริษัทของเรานะครับ ผลิตภัณฑ์อีมูนนี้จะหมดเขตในวันที่ 11 มกรานี้นะครับ อยากให้ทุกคนรีบสั่งกันเข้ามาหน่อยนะครับ ของมีจำนวนจำกัดนะครับ อยากให้ทุกคนสุขภาพดี แล้วก็ได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆนี้ครับ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ 0896790663 ครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้นะครับ อยากจะอวยพรขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยนะครับ สุขสบายใจกำไรเต็มสวนครับ ทุกๆท่านเลยครับ ขอบคุณครับ
ไฟในใจ ไม่เคยมอดลง แต่ยังคง ลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกิน ต้องเดินบนเส้นทาง ตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา